มีคนรักที่ดีก็อย่าลืมดูแลรักษาให้ดีนะครับ ความรักที่ดีนั้นก็คือของขวัญล้ำค่าที่ชีวิตและโลกมอบให้กับคุณ แต่ความรักนั้นไม่ได้คงอยู่ได้เอง โดยไม่มีใครดูแล วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีการดูแลคนรักที่ดี เพื่อให้ความรักของคุณมั่นคง แล้วก็เต็มไปด้วยความสุข อย่าปล่อยให้ความรักดีๆหลุดมือไปนะครับ ข้อ 1 แสดงความขอบคุณในทุกวัน แสดงความขอบคุณนั้นจะช่วยตอกย้ำความสำคัญของคนรักในชีวิตคุณ การพูดคำว่าขอบคุณอย่างจริงใจ จะทำให้คนรักคุณเขารู้สึกว่าเขามีคุณค่า ความขอบคุณนั้นจะสร้างบรรยากาศบวกในความสัมพันธ์ คุณจะต้องไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆที่เขาทำเพื่อคุณ ความรักจะเติบโตเมื่อคุณชื่นชมขอบคุณซึ่งกันและกัน ข้อ 2 ครับ สื่อสารอย่างเปิดใจและจริงใจที่สุด การสื่อสารที่ดีนั้นคือรากฐานของทุกความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน คุณจะต้องพูดคุยเรื่องที่กังวลหรือว่าสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขและไม่มีความสุข การฟังอย่างตั้งใจจะช่วยให้คุณเข้าใจความรู้สึกของอีกฝ่าย ไม่ใช่ว่าคิดไปเอง พูดไปเอง ตัดสินใจไปเอง ความจริงใจนั้นจะสร้างความเชื่อมั่น การหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดจะทำให้ความรักยั่งยืน ยกตัวอย่างเช่น คุณอาจจะใช้เวลาคุยกับแฟนเกี่ยวกับแผนการอนาคตร่วมกัน ข้อ 3 มอบเวลาให้กับคนรักเสมอ เวลาก็คือสิ่งสำคัญที่แสดงถึงความสำคัญของคนรักในชีวิตคุณ การใช้เวลาร่วมกันอย่างรู้คุณค่าจะสร้างความผูกพัน ไม่ใช่ว่าอยู่กับแฟนแต่ก็มัวห่วงเล่นโทรศัพท์มือถือ โพสต์ในโซเชียล คุณจะต้องวางมือจากสิ่งรบกวนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ โซเชียลมีเดีย หรือสิ่งอื่นๆ การมีช่วงเวลาพิเศษที่สำคัญจะทำให้ความสัมพันธ์คุณแน่นแฟ้นจริงๆ เวลาก็คือการลงทุนในความสัมพันธ์ เช่น คู่รักที่นัดกันไปเดินเล่นในสวนทุกสัปดาห์ และเขาก็ไม่สนใจโทรศัพท์อื่น ข้อ 4 ใส่ใจความรู้สึกของเขาในทุกเรื่องทุกสถานการณ์ การรับฟังนั้นและเข้าใจจะทำให้คนรักรู้สึกว่าคุณอยู่ข้างเขาเสมอ คุณจะต้องสังเกตอารมณ์ของเขาและพร้อมช่วยเหลือ การที่คุณใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆจะเพิ่มความสนิทสนม ความใส่ใจนั้นจะช่วยลดความเข้าใจผิดและสร้างความมั่นใจ คุณจะต้องพร้อมเป็นที่พึ่งพิงเมื่อเขาต้องการ ข้อ 5 รักษาคำมั่นสัญญาเสมอ เพราะว่าความเชื่อใจนั้นคือสิ่งสำคัญที่สุดในทุกความสัมพันธ์ระยะยาว การรักษาคำพูดจะทำให้คนรักรู้ว่าคุณมีคนที่เขาไว้ใจได้ คุณจะต้องทำตามสัญญาไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ก็ตาม ความเชื่อใจก็คือพื้นฐานของความสัมพันธ์ที่มั่นคง การทำให้เขารู้สึกปลอดภัยจะช่วยให้ความรักมั่นคง ข้อ 6 สร้างความประทับใจอย่างต่อเนื่อง ความรักต้องการความสดใหม่และความสนุก คุณจะต้องไม่หยุดพยายามทำให้เขารู้สึกเป็นคนสำคัญ รู้สึกพิเศษ การเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจะเพิ่มสีสันในทุกความสัมพันธ์ ความรักเติบโตเมื่อคุณทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าเป็นวันแรกที่ได้พบเจอกัน ความใส่ใจทำให้ความสัมพันธ์มีความหมายมากขึ้น เช่น คุณอาจจะจัดดอกไม้ให้กับแฟนในวันธรรมดา โดยที่ไม่ต้องสนใจโอกาสพิเศษก็ได้ ทำให้เธอเซอร์ไพรส์ในตัวคุณ ข้อ 7 เคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน เพราะความรักที่ดีนั้นที่ยั่งยืนไม่ใช่การควบคุม แต่มันก็คือการเคารพพื้นที่ซึ่งกันและกัน การให้พื้นที่ส่วนตัวจะช่วยให้แต่ละฝ่ายรู้สึกเป็นตัวเอง คุณจะต้องสนับสนุนแนวคิด ความฝันและเป้าหมายของเขา ความสัมพันธ์ที่ดีนั้นจะต้องไม่ทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกอึดอัดในพื้นที่ของตัวเอง ความสมดุลจะทำให้ความรักยั่งยืน เช่น คุณอาจจะสนับสนุนแฟนเวลาที่เขาเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ โดยไม่รบกวนเวลาของเขา ข้อ 8 ไม่ปล่อยให้ปัญหาค้างคานานข้ามคืน การแก้ไขปัญหาทันทีจะช่วยป้องกันความสัมพันธ์จากความเสียหาย คุณจะต้องเผชิญหน้าและพูดคุยเกี่ยวกับปัญหาที่แท้จริง ไม่ใช่ว่าต่างคนต่างประชดและก็เมินหน้ากัน จงหาวิธีแก้ปัญหาร่วมกัน การไม่ปล่อยผ่านไปจะช่วยลดความไม่พอใจสะสม หรือว่าความเก็บกดนั่นเอง ความจริงใจจะสร้างความไว้ใจ เช่น คู่รักที่นั่งคุยกันหลังจากที่มีการทะเลาะเบาะแว้งกัน ข้อ 9 แสดงความรักในรูปแบบที่เขาเข้าใจ การแสดงความรักตรงกับความต้องการของอีกฝ่าย คุณต้องการเข้าใจภาษารักของเขา เช่น การกระทำ คำพูด ความรักที่แสดงออกตรงจุดจะเพิ่มความผูกพัน คุณจะต้องปรับวิธีการแสดงความรักให้เหมาะสมกับเขา ความเข้าใจในสิ่งที่เขาต้องการจะช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคง เช่น A ที่ให้เวลาคุณภาพกับแฟน เพราะเธอให้ความสำคัญกับการอยู่ด้วยกัน ข้อ 10 ยกย่องและสนับสนุนความสำเร็จของแฟนคุณ สิ่งนี้สำคัญมากครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย เพราะว่าการสนับสนุนคือการแสดงออกถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ และคนเราทุกคนย่อมรักและชื่นชมคนที่รักและเกื้อกูลสนับสนุนเรานะครับ คุณจะต้องแสดงความภาคภูมิใจในความสำเร็จของเขาแม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม ชื่นชมเห็นเขาเป็นฮีโร่เป็นคนที่ยิ่งใหญ่ การสนับสนุนจะทำให้เขามีกำลังใจในชีวิต ความรักที่ให้กำลังใจนั้นจะสร้างพลังบวกในทุกความสัมพันธ์ คุณจะต้องอยู่เคียงข้างไม่ว่าเขาจะอยู่ในช่วงเวลาใดก็ตาม เช่น คุณอาจจะจัดเลี้ยงฉลองเล็กๆให้แฟนเมื่อเขาได้รับเลื่อนตำแหน่ง ข้อ 11 มองหาอนาคตร่วมกัน วางแผนอนาคตร่วมกัน จะช่วยให้ความสัมพันธ์มีเป้าหมายมากขึ้น คุณจะต้องเปิดใจพูดคุยเกี่ยวกับเป้าหมายในระยะยาวอย่างเปิดใจที่สุด การวางแผนอนาคตร่วมกันจะเพิ่มความมั่นคงในความสัมพันธ์ ความรักที่ช่วยกันมองไปข้างหน้า จะทำให้คุณช่วยกันฝ่าฟันปัญหาที่เข้ามาได้ เช่น คู่รักที่เริ่มวางแผนซื้อบ้านด้วยกัน ปรึกษากัน และรวมถึงเป้าหมายที่มีความสัมพันธ์ร่วมกันทำให้คุณทั้งคู่เติบโตไปอย่างมั่นคง ข้อ 12 อย่าลืมใส่ใจตัวคุณเองเพื่อเป็นคนรักที่ดี การดูแลตัวเองนั้นทำให้คุณสามารถดูแลคนรักได้ดีขึ้น สุขภาพกายและใจของคุณนั้นส่งผลมากครับต่อความสัมพันธ์ การพัฒนาตัวเองจะช่วยเพิ่มคุณค่าในความสัมพันธ์ได้ คุณจะต้องมีความสุขในตัวเอง เพื่อให้ความสุขกับคนที่คุณรัก ความรักเริ่มต้นจากการรักตัวเอง เช่น คุณอาจจะปรับสมดุลชีวิตการทำงาน และใช้เวลาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของคุณ จำไว้ว่าความรักที่ดีนั้นต้องการการดูแลและใส่ใจ อย่าปล่อยให้สิ่งที่มีค่าในชีวิตหลุดลอยไป เพียงเพราะว่าคุณละเลยไม่ใส่ใจมัน มาเริ่มต้นดูแลคนรักของคุณด้วยวิธีการนี้ เพื่อให้ความรักของคุณมั่นคง และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขระยะยาว อย่าลืมกดติดตาม Motivation Podcast เอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน
อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก
บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ